สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมช่างหยัดเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวพามา ดูคันนี้นะครับ ลูกค้าจาก ระยองนะครับระยอง คันนี้เคยทำกับผมไปเมื่อนานมากนะครับ นานมากและหลายปีแล้วครับ แต่เลยจำไม่ได้เลยว่าผมทำอะไรไปบ้าง จำไม่ได้นะครับ แต่ไม่ได้ทำทั้งคันจำคลับคล้ายคลับคลาว่าไม่ได้ทำทั้งคัน นะครับ เดี๋ยวมาดูครับ อันนี้ลูกค้า ให้มาเช็ค พร้อมใช้แล้วก็ซ่อมจุดที่ ตรงนี้ลูกค้าไป อันนี้ลูกค้าไป สู้กันกับหมามานะครับ <laughs> หมาตัดหน้านะครับ ก็มีแตกแล้วก็มีโครงไม้ ที่มันงอนะก็พวกนี้ เดี๋ยวทำการ ซ่อมสี นะซ่อมจุดเสีย นะครับ ซ่อมจุดเสียแล้วก็ทำสีใหม่บางชิ้นนะครับอันนี้ ซีลโช้คไม่รั่วนะครับไม่รั่วมี อันนี้เป็นปกติอยู่แล้วมีนิดๆหน่อยๆชุ่มๆนะ ก็ประมาณนี้ก็ทำสีอาร์มด้วยนะ การให้ทำสีอาร์ม ตรงนี้ก็โดนขูดไปกับถนน ก็ประมาณนี้นะครับจะ ทำสีพวกนี้ ให้เก็บสีถังเก็บสีอะไรพวกนี้ด้วย นะ อันนี้ไม่ได้ทำเครื่องไม่ได้ทำอะไรอาจจะจูนเก็บเพิ่มเติมนิดหน่อย นะครับว่าไม่มีอะไรมากมายคันนี้ อาจจะเผาท่อ ให้ท่อมันโล่งขึ้นนะครับให้มันวิ่งดีขึ้น เผาท่อ ทำสีใหม่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้บางโคนมีแตกหน่อย นะครับ ตอนนี้ลูกค้าจากระยองนะครับ ก็มีเก็บรายละเอียดเดี๋ยวเช็คว่าตัวไหนเสียตัวไหน ไม่ทำงานก็เดี๋ยวเช็คเก็บให้ นี่เกจความร้อนไม่ขึ้นนะครับเกจความร้อนไม่ทำงานก็เดี๋ยว เช็คให้ครับวาล์วทำงานอยู่ เสียงเครื่องก็ เงียบดีครับ เสียงเครื่องเงียบดี มี balancer หอนเบาๆนิดเดียว ก็ไม่ใช่ปัญหาครับหอนนี้ก็คือเป็นปกติ นิดหน่อย เสียงเครื่องก็ปกตินิ่งดีเงียบดี ครับ ก็เดี๋ยวเช็คเก็บรายละเอียดให้ครับก็ขอบคุณมากๆครับที่ไว้วางใจคันนี้ลูกค้า ก็เอามาจากระยองเลยนะครับเดี๋ยวเช็คให้ครับเช็คพร้อมใช้ให้ก็จะเช็คทั้งคันระบบไฟเบรกคลัตช์เกียร์ช่วงล่างอะไรต่างๆนะ ติดหมดระบบไฟติดอยู่ โอเค ระบบไฟติด อันนี้น่าจะโดนเวลารถล้มมันไปโดน มันก็ทำให้เดือยสลักมันหักนะครับ ก็เดี๋ยว เจาะยึดสลักใหม่ ตัวท้ายไฟเบรกติด ไฟเบรกติดหน้าหลังติดนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้ครับ อันนี้ดูคร่าวๆกันก่อนว่ามันมีอะไรจุดไหนเสียหายบ้าง อันนี้ก็ไม่ได้ทำทั้งคันนะครับ จะทำเฉพาะจุดที่มันเสีย จุดที่มัน โอเค ประมาณนี้ งานอยู่ ไฟพัดซิ่งได้อยู่ เดี๋ยวรื้อดูว่าอะไรเสียหายตรงไหน ตรงนี้ได้ดัดนะฮะ โครงไม้ดัดให้ตรง มันเอียงไป แล้วก็ทำสีใหม่ สีล้อลูกค้าบอกว่าถ้ามัน งบทำพวกนี้ไม่เยอะก็ทำสีล้อไปด้วยเลยนะครับ หน้าหลัง เดี๋ยวตรงไหนอาจจะได้เก็บให้สวยๆ ไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวต้องคุยกับ ลูกค้าอีกที ประมาณนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เราทำทุกรุ่นนะครับ แต่ว่าต้องรอคิวทำนะครับ ถ้าขนมาแล้วให้ทำเลย ไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าผมวางคิวงานไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเสร็จยังไงเดี๋ยวผมเอามาให้ดูอีกทีครับ ว่าสวย หรือ เงางามแค่ไหนครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ รับทำทุกรุ่นนะครับผมเบอร์โทรใต้คลิปครับ สวัสดี ครับ